โอเคนะ
สวยจัด
โอเค
นี่สุดตีนไปเลย
พาร์ 5นะครับโหไปเต็มเหนียวเลย โอเคสวยกลางไปเว้ย แคดดี้ลูกลงแล้วสวยครับ
ไม่เลยแล้วแบบดูไป
สนามอากาศสายกระบี่นะครับหลุม15พาร์ 5